สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันพุธที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นวันสำคัญของ ประเทศอเมริกา เพราะว่าประธานาธิบดีไบเดนนะคะได้สาบานตนเข้าเป็นประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็วันนี้นะคะท่านได้ ออกคำสั่งหลาย ๆ อย่างเลย แล้วก็มีความเคลื่อนไหวมีร่างกฎหมายนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับทางด้าน Immigration โดยตรง ดิฉันทนายแก้วนะคะ ออฟฟิศของเราอยู่ที่รัฐออริกอนนะคะ ก็วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลง ซึ่งประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยเขาได้ promise นะเขาได้สัญญากันไว้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะได้รับเลือกตั้งแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เขาจะแก้ไขนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เขาได้รับตำแหน่ง วันนี้ประธานาธิบดีได้ เริ่มทำอะไรแล้วบ้างเรามาดูกันได้เลยนะคะ เรื่องแรกเลยที่ทุกๆคนเนี่ยให้ความสนใจกันมากเลยก็คือเรื่องกฎหมาย immigration นะคะเขาก็ได้ส่งร่างซึ่งเป็นร้อยๆหน้าเลย ร่างกฎหมาย The U S Citizenship Act of twenty twenty-one นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้ตัว Act เนี่ยกฎหมายฉบับนี้มันประกอบด้วยอะไรบ้าง ซึ่งมีความสำคัญและใครจะได้รับผลกระทบหรือใครจะได้รับผลประโยชน์จากกฎหมายนี้บ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยประธานาธิบดีไบเดนก็ได้ร่างและสรุป Executive Order แล้วถึง สิบเจ็ด Order นะคะ ซึ่งท่านก็บอกเลยว่าเขาเคยให้คำมั่นสัญญาว่าภายใน หนึ่งร้อย วันตั้งแต่มารับตำแหน่ง เขาจะทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ประเทศชาติเนี่ยซึ่งตอนนี้โดนโคโรนาไวรัส คนไม่มีงานทำนะคะ ประเทศชาติ economic เสื่อมโทรมเขาจะต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วน เขาก็เลยทำเป็นธีมขึ้นมาค่ะ บอกว่า โอเคนะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบ ฉันเข้ามารับตำแหน่ง วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ฉันจะออกออเดอร์เลย มันเป็นธีมของโคโรนาไวรัส วันนี้เราจะมาทำงานกันคือโคโรนาไวรัสเลยนะ วันศุกร์เราจะมาคุยกันว่าความช่วยเหลือจากรัฐบาล economic relief ให้เศรษฐกิจเนี่ยเขาจะมีอะไรมาช่วยเหลือเราได้บ้าง อันนี้เป็นวันศุกร์ มีอะไรแล้วเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้ทุกๆท่านฟัง อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ มันจะเยอะนิดนึง เขาก็บอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะเป็นธีมเกี่ยวกับการซื้อของของอเมริกันนะคะ คือ buy American เขาก็บอกว่าวันจันทร์เนี่ยเขาก็จะออกกฎเกี่ยวกับว่า เฮ้รัฐบาล รัฐบาลเนี่ยหน่วยงานกลางหน่วยงาน ท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานนะคะกลางเนี่ยนะคะเขาอยากจะให้ซื้อของจากบริษัทจากอเมริกันเท่านั้นเป็นการกระตุ้น economy ภายในประเทศ นะคะวันอังคารเขาก็จะพูดเรื่องการ มีคุกที่ หมายถึงว่า jail นะคะที่ที่ ไม่ได้เป็น รัฐบาลไม่ได้เป็นคนควบคุมเป็น private jail เนี่ยเขาก็มองว่ามันเกิดการไม่ชอบธรรมกันเกิดขึ้นในคุกเหล่านี้เขาก็จะมาแก้ไข ส่วน immigration เนี่ยเขาก็จะมาดูวันแรกคือวันศุกร์ที่จะถึงนี้ศุกร์หน้าขอโทษศุกร์หน้านะคะศุกร์นี้เขาจะดูเรื่อง economic relief โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเร็วๆ วันนี้มีหลายเรื่อง เรามาดูกันว่าไอ้ตัว ยู เอส um, Citizenship Act ของ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ มันประกอบด้วยอะไรบ้าง เอาเรามาดูภาพใหญ่ก่อน แล้วเดี๋ยวจะทำวิดีโอเจาะเรื่อง Amnesty คือนิรโทษกรรมอีกวิดีโอหนึ่งมันจะได้ลึกลงไปหน่อยนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยไบเดนเขาก็อยากจะให้ทุกคนรู้สึกว่าเขาเนี่ยให้เกียรตินะคะผู้ลี้ภัย สมัยก่อนเนี่ยประเทศอเมริกันประเทศอเมริกาเนี่ยก็จะเรียกผู้ลี้ภัยว่าเอเลี่ยนนะคะอยู่เป็นเอเลี่ยนอ่ะเป็นชาวต่างด้าวล่ะเอางี้ดีกว่า ตอนนี้เขาจะให้เปลี่ยนคำพูดเป็น non citizen บุคคลที่ไม่ใช่มีสัญชาติอเมริกัน เป็นเพื่อการเป็นให้เกียรตินะคะเขาต้องการจะให้เปลี่ยนคำนี้ไบเดนเขาก็บอกว่าไอ้ The ยู เอส Citizenship Act เนี่ยนะคะเกิดมาเนื่องจากเขาต้องการเขาเห็นใจ กับผู้ที่ไม่ใช่เป็นชาวอเมริกัน มาอยู่ในประเทศนี้ทำงานหนักเพื่อเศรษฐกิจของประเทศอเมริกา อยู่ประเทศอเมริกามาหลายปีแล้วนะคะ โดยยังไม่ได้มีโอกาสเป็นคนสัญชาติอเมริกันเลยนะคะ เขาก็รู้สึกว่าครอบครัวเนี่ยเขาอยากให้ครอบครัวได้มีสิทธิ์ที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ เขาก็รู้สึกว่า เขาจะรักษาสมดุลตรงนี้โดยการที่สร้างกฎหมาย American Immigration ฉบับใหม่ขึ้นมา โดยเสริมสร้างสนับสนุนกลุ่มคนที่ไม่ใช่คนอเมริกันให้ได้เป็นคนอเมริกัน แล้วก็สนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจของอเมริกันด้วย เขาอยากจะต้องการไปแก้ปัญหาให้ถูกจุด ให้ถึง core ที่ว่าคนเหล่านี้ทำไมถึงต้องอยู่อย่างผิดกฎหมายในอเมริกานะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าไบเดนเนี่ยเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ นะบิลนี้กฎหมายฉบับนี้นะคะ ในส่วนของ Immigration ประกอบไปด้วย หนึ่ง นะคะ การวางโครงสร้างให้คนที่อยู่ผิดกฎหมายสามารถเป็น citizen ได้ เราเรียกว่า Amnesty หรือนิรโทษกรรมนั่นเองนะคะ อันเนี้ยครั้งสุดท้ายทำตั้งแต่ประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกน เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาลงใน detail แล้วก็จะมี ชาร์ตให้ด้วยว่าใครมีสิทธิ์ แล้วก็ทำอย่างไรบ้าง แล้วใครที่สนใจอยากจะให้เราช่วย hotline information เข้ามาก่อนเลยได้ เพราะกฎหมายตัวนี้จริงๆยังไม่ผ่านนะคะ ท่านส่งร่างไปให้รัฐสภา เพื่อจะให้ลงนามกันให้เป็นกฎหมาย เมื่อไหร่ผ่านเนี่ยเราจะได้ act อย่างรวดเร็วนะคะ เขาก็บอกว่าข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยคือวางโครงสร้างให้คนอยู่ผิดกฎหมายเนี่ยได้อยู่ถูกกฎหมาย Amnesty ส่วนที่สองเนี่ยในเรื่องของ Family Based Visa เขาก็ต้องการบอกว่าโอ้ตอนนี้รอกันรอคิวนานมาก เขาต้องการเคลียร์ backlog ไม่ต้องมารอคิวอุ้ยอั้นกันนานมาก เขาอยากจะเคลียร์ backlog ให้มันให้มันเกิดให้มันเร็วขึ้นนะคะ Visa number ที่มันไม่ได้ถูกใช้ให้นำกลับมาใช้เคสมันจะได้เดินไปเร็วขึ้น เขาก็อยากจะ เพิ่มโควต้าสมมุติว่า พี่น้องของ ยู เอส Citizen ได้แค่ไม่กี่หมื่นที่นั่งเขาก็จะเพิ่มโควต้าให้มากขึ้น เคสมันก็จะเดินไปเร็วขึ้นนะคะเขาต้องการที่จะเลิกกฎ three years to ten years bar คือคนที่มาอยู่ผิดกฎหมายเกิน หก เดือน ห้ามกลับมาอีก สาม ปี คนที่อยู่ผิดกฎหมายมาเกิน หนึ่ง ปี ห้ามกลับมาอีก สิบ ปี ตรงนี้เขาจะล้มเลิกเขาอยากจะพยายามล้มเลิก เขาจะช่วยเสริมสร้างคนที่สิทธิสำหรับคนที่เป็นเพศเดียวกันนะคะ เวลาสิทธิทางด้าน immigration อะไรต่างๆ เขาก็จะให้การสนับสนุนตรงนี้มากขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับในส่วนนี้ของ The U S Citizenship Act ก็คืออะไร ก็คือเขาจะออกวีซ่าชั่วคราว มาให้สมมุติ let's say ว่าคุณ apply ให้พี่น้องของคุณนะ พี่น้องเนี่ยใช้เวลานานมากสำหรับประเทศไทยเนี่ยสิบกว่าปี ระหว่าง สิบ กว่าปีเนี่ยเขาจะออกวีซ่าชั่วคราว มาให้พี่น้องคุณสามารถเดินทางเข้ามาในอยู่อเมริกาได้ก่อน ระหว่างรอกรีนคาร์ดอันนี้เป็นตัวใหญ่มากเลยสำหรับส่วนที่ สอง ของบิลนี้ก็คือต้องการให้ครอบครัวได้มาอยู่ด้วยกันในส่วนของ Family นะคะโอเค ส่วนที่ สาม ของ Act ตัวนี้ Act ตัวนี้มันใหญ่เนาะส่วนที่ หนึ่ง Amnesty ส่วนที่ สอง เรื่อง Family Base ส่วนที่ สาม เนี่ยเขาอยากจะ promote diversity ก็คือพวก lottery visa นั่นเอง เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยจะไม่เลือกชาติไม่เลือกศาสนา เขาอยากจะให้คนมาอยู่หลาย ๆ ชาติศาสนารวมกันในประเทศอเมริกา เขาจะเพิ่มที่นั่งลอตเตอรี่จาก ห้าหมื่นห้าพัน เป็น แปดหมื่น ที่นั่งนะคะอ่ะในส่วนข้อที่ สี่ เขาก็บอกว่าเขาต้องการจะ promote immigrant แล้วก็ refugee ให้ความช่วยเหลือคือยังไง หมายถึงว่าสมมติคุณมาแล้วไม่ใช่ปล่อยคุณทิ้งๆขว้างๆ สร้าง organization ขึ้นมา สอนหนังสือให้การศึกษา ช่วยเหลือให้สอบให้เป็น ยู เอส citizen ได้ เมื่อคุณเป็น ยู เอส citizen คุณก็จะได้งานที่ดี ใครก็ตามอยู่ในประเทศนี้ถ้าขยันควรจะได้ดีทุกๆคน จริง ๆ แล้วนั่นคือ core ของประเทศนี้ เพราะฉะนั้นเขาอยากจะกลับไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้นะคะ ในส่วนที่ สี่ ของบิลนี้ก็คืออะไร ส่งเสริมเศรษฐกิจ อ่ะ ทีนี้นะคะ ใครก็ตามที่เป็นลูกความด้านการลงทุนไม่ว่าจะ อี ทู อี บี ไฟว์ นะคะ เขาก็บอกเลยว่าเขาจะเคลียร์ backlog ของพวก employment based visa ต่างๆนะคะ การลงทุนอะไรต่างๆ เขาก็จะ พยายามลดระยะเวลาการรอวีซ่านะคะ เปลี่ยนระบบให้มันเร็วขึ้น เปลี่ยนระบบให้มันดีขึ้น ใครก็ตามที่ ได้อยู่ในได้การศึกษาในประเทศนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ bachelor หรือ master อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะให้วีซ่าเพื่อคุณจะได้อยู่ทำงานรับใช้ประเทศนี้ได้ง่ายขึ้น เอางี้ดีกว่าสำหรับวีซ่าทำงานพวก เอช วัน บี คู่สามีภรรยาก็จะให้ work permit และเขาก็บอกว่าเขาจะพยายามจะหยุดกั้นการไม่ให้ใบเขียวกับเด็กที่อายุเกิน อย่างเช่น สมมติคุณ apply ใบเขียวใช่ไหมลูกคุณตอนนี้อายุอ๋อเกือบ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ถ้าคุณไม่ได้ใบเขียวก่อนลูกอายุ ยี่สิบเอ็ด ลูกก็อาจจะไม่ได้ใบเขียวด้วย เขาก็บอกว่าเขาจะล้มล้างตรงนี้ออกไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนข้อดีและส่วนสำคัญมากเลยนะคะนะข้อที่ หก เกี่ยวกับบิลวันนี้ก็คือ เขาต้องการที่จะช่วยเหลือ คนที่ไม่ใช่ ยู เอส Citizen ที่เป็นแรงงานนะคะ โดยการที่ว่าเขาไม่อยากให้โดนกดขี่ข่มเหงโดยนายจ้างนะคะ แล้วเขาจะสร้างระบบการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การอาจเช็ค status ให้มันง่ายขึ้นให้มันดีขึ้น หมายถึงว่า Department of Homeland Security กับ Department of Labor เขาจะสร้างระบบใหม่ขึ้นมา อันนี้ก็อาจจะนะคะไม่ใช่ข้อเสียของนายจ้างหรอกจริงๆแล้วนายจ้างก็ไม่ควรจะนะคะกดกดขี่ข่มเหงลูกจ้างอยู่แล้ว แต่กำลังจะบอกว่าเขาจะมาเข้ามาประสานงานตรงนี้ให้มากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการกดขี่ข่มเหงมากขึ้น ก็อาจจะมีโทษหนักได้สำหรับนายจ้างนะคะวันนี้อันนี้จริงๆแล้วบิลเนี้ยยังมีเยอะมากกว่านี้ แต่อันนี้สรุปมาให้ฟังในส่วนที่คิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับพี่น้องคนไทยและส่วนที่เป็นที่สนใจนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆเจาะลึกลงไปในแต่ละหมวดหมู่ แต่ยังไงก็ตามอยากจะย้ำอีกทีว่าบิลอันนี้ยังไม่ออกนะคะ เขาเพิ่งส่งร่างไปให้รัฐสภา รัฐสภาก็ต้องผ่านสภาบนสภาล่างก่อน ซึ่งก็มีสิทธิ์ลุ้นมากเลยนะคะ ปีนี้ แต่ว่าได้รับความคืบหน้าแล้วจะรีบส่งข่าวให้ทุกๆท่านฟังค่ะ ยังไงอย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองดูแลครอบครัว ยังไงโคโรนาไวรัสก็ยังไม่หมดไป ก็ทุกคนดูแลตัวเองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ